เพิ่นบอกว่า บางคนน่ะก้มหน้าก้มตาปฏิบัติขัดเกลาเจ้าของเพื่อเข้าสู่ความเป็นโสดาสกทาคาพระอนาคาหรือแม้แต่พระอรหันต์แต่ฝ่ายเดียวก้มหน้าก้มตาก้มหน้าก้มตาเฮ็ดแต่สิ่งเหล่านั้นอืมเป็นไปเพื่อสิ่งเหล่านั้นแต่พระพุทธเจ้าบอกว่าสิ่งที่เฮาเฮ็ดบ่ว่าจะเป็นคุณงามความดีบ่ว่าจะเป็นบุญกุศลมันก็เป็นได้คือกันพระพุทธเจ้าเคยยกอุปมาอุปไมยเหมือนมีคนบุคคลหนึ่งมีความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างยิ่งยวดแต่เขาบ่มีสติแต่เขาบ่มีปัญญาที่จะนำพาเขาออกจากกองทุกข์กองโทษในภพนี้ชาตินี้แต่ว่าเขามีความเลื่อมใสศรัทธาในการให้ทาน เราให้ทานเรามีความปรารถนาสู่ความพ้นทุกข์อย่างแรงกล้าเมื่อเมื่อถึงชีวิตถึงคราที่เขาต้องละจากโลกนี้ไปเขาได้มาเกิดเขาได้เกิดมาพบใหม่ชาติใหม่เขาก็ได้มาโกนเกล้าเข้าบวชในพระพุทธศาสนาแล้วเขาก็ได้บรรลุธรรมเห็นบ่พระพุทธเจ้าบอกว่าถึงเฮายังยกจิตยกใจเจ้าของเข้าสู่ความเป็นโสดาสกทาคาพระอนาคาหรือบ่ได้ในภพนี้ชาตินี้อย่างน้อยๆจงทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพื่อเป็นไปเพื่อบูชาธรรมขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยเด็ดเดี่ยวโดยเชื่อมั่นครูบาจะบอกเสมอว่าทานศีลภาวนาเป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์เมื่อให้ทานอย่างแรงกล้าด้วยใจศรัทธาในธรรมแล้วจากมือหนึ่งความศรัทธานั้นจะนำพาเฮาเข้าไปสู่ความหลุดพ้นอ่าบ่มือใดกับมือหนึ่งแน่นอนเพราะพระพุทธเจ้าบ่ได้สอนเฮาให้ทานเล่นๆแน่นอนอืม มันย่อมมีเป้าหมายเป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์พระพุทธเจ้าเฮาบ่เคยให้ผู้ใดเฮ็ดอีหยังโดยที่ให้ห่างไกลเส้นทางสู่ความพ้นทุกข์จะเทศทานจะรักษาศีลจะภาวนาขอให้เฮาใจจดจ่อขอให้ใจเด็ดเดี่ยวให้มันเป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ให้เป็นไปเพื่อความหลุดความพ้นในหัวจิตหัวใจเฮาให้มันไหลเข้าไปสู่เส้นทางเส้นนั้นเส้นเดียวนี่คือความปรารถนาของพระเจ้าที่ได้แนะนำบอกสอนให้เฮาให้มีใจศรัทธาในธรรมนั่นล่ะมื้อนี้ได้โอกาสที่ดีของต้นปีให้เฮาได้เฮ็ดคุณงามความดีแล้วฉะนั้นแล้วจงรักษาใจเจ้าของให้เชื่อมั่นจงรักษาใจเจ้าของให้ศรัทธาให้มันเป็นไปสู่ความพ้นทุกข์สุขคนเด้อฝากไว้ทุกรูปทุกนั้นขอให้ได้มีโอกาสดวงตาเห็นธรรมทุกท่านทุกคนเถิด สาธุสาธุ ให้เฮานี่มีความหวั่นไหวในโลกธรรมทั้งหลาย เหมือนกับที่ครูบาบอกว่าเฮาก็เหมือนครูฝึกกิเลสทั้งหลายก็เหมือนพญามารเมื่อครูฝึกบ่อยู่มันก็ต้องแตกเฮ็ดเอาตามอำเภอใจ บ่อยู่ในแถวบ่อยู่ในกรอบบ่อยู่ในระเบียบบ่อยู่ในวินัยมื้อใดที่จิตใจเฮาขาดสติขาดปัญญากิเลสตัณหาทั้งหลายก็แล่นไปทั้งหูทั้งตารูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสมากระทบหูตาจมูกลิ้นกายใจก็แล่นไปนำมัน เหมือนที่เคยบอกว่าสัตว์ป่านั่นล่ะสัตว์ป่าหกชนิดปล่อยปลามาปลามันก็บืนลงน้ำปล่อยนกนกบินบินขึ้นฟ้าปล่อยเสือสิงสาราสัตว์มันก็แล่นเข้าป่า ปล่อยแมวปล่อยมันก็ขึ้นอยู่นำเฮือนนำซานเพิ่นว่าหูตาจมูกลิ้นกายใจเฮาเมื่อเมื่อถูกกระทบโดยรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสมันก็เป็นจังซั่นล่ะปล่อยเพลิดเพลินหลงไหลไฟในความสุขเหล่านั้นบ่ฮู้จักจบบ่ฮู้จักสิ้นบ่ฮู้จักพอถ้าเมื่อใดที่เฮาดึงสติดึงปัญญาคือครูฝึกกลับมามันก็จะเกิดความสำรวมหูตาจมูกลิ้นกายใจเกิดความเป็นสงบเกิดความตั้งมั่นเกิดเป็นการเห็นความจริงของสัจธรรมความจริงของโลกว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นแล้วบ่เที่ยงแท้แน่นอนนะเห็นบ่เฮาก็เหมือน สติกับปัญญาก็เหมือนครูฝึกมาฝึกกิเลสตัณหาทั้งหลายเพื่อให้มันเห็นความจริงของมันให้มันอยู่ในรูปแบบให้มันอยู่ในรูปอยู่ในรอยเมื่อเปิดเขาเอิ้นว่าความสำรวมระวังทางหูตาจมูกลิ้นกายใจรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสกระทบหูตาจมูกลิ้นกายใจเฮาซุมื้อซุเว็นตราบใดเฮายังมีธาตุสี่ขันธ์ห้าอยู่สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในกับเฮาตลอดระยะเวลาแต่ว่าเฮาจะรู้เท่าทันกิเลสตัณหาของเจ้าของบ่เพื่อรู้กิเลสตัณหาเจ้าของเราเกิดความสำรวมระวังบ่เมื่อสำรวมระวังแล้วมันสิได้อีหยังเพิ่นว่ามันจะได้ปัญญา ได้ปัญญาคือเห็นทุกสิ่งทุกอย่างบ่บ่เที่ยงแท้แน่นอนนี่คือสิ่งที่เฮาควรสั่งสมปัญญาเหล่านี้เป็นปัญญาที่จะพอกพูนขึ้นทุกมื้อทุกเว้นทุกมื้อทุกเว้นเป็นไปเพื่อความตัดภพตัดชาติเป็นไปเพื่อความเอาชนะกิเลสในหัวใจที่เฮา พยายามฝึกไว้บุคคลใดฝึกสำรวมหูตาจมูกลิ้นกายใจเห็นว่าร่างกายนี้เป็นของบ่เที่ยงแท้แน่นอน รูปรสกลิ่นเสียงมากระทบหูตาจมูกลิ้นกายใจอันเห็นเที่ยงแท้แน่นอนแล้วว่ากายว่าใจนี้บ่แม่นของของเฮาสิ่งใดมากระทบหูตาจมูกลิ้นกายใจก็ย่อมบ่แม่นโตตนของเฮาบ่แม่นร่างกายของเฮาอันใดที่เป็นโตเฮาก็คือเมื่อใดที่รูปรสกลิ่นเสียงมากระทบหูตาจมูกลิ้นกายใจเกิดเป็นความโลภความโกรธความหลงความสุขความทุกข์ความพอใจความบ่พอใจสุขทุกข์เฉยขึ้นมาในหัวจิตหัวใจเฮานั่นละเมื่อนั้นละเขาเอิ้นว่าโตตนเฮาเกิดขึ้นเฮาจึงสงบตั้งมั่นเห็นว่ามันบ่แม่นโตตนเฮาอีหลีให้มันแจ้งในสภาวะทั้งหลายว่ามันบ่เที่ยงแท้แน่นอนบุคใดบุคคลใดสำรวมกายวาจาใจใดบุคคลนั้นย่อมเข้าถึงสัจธรรมความจริงที่มันจะปรากฏให้เฮาเห็นดังนั้นเราต้องฝึกปล่อยฝึกวางกายฝึกปล่อยวางใจ <coughs> บ่ให้มันดีดดิ้นไปนำรูปรสกลิ่นเสียงจนเกินไปเฮาแล้วเฮาสิได้ปัญญาเฮาสิกลายเป็นผู้สงบบุคคลผู้สงบย่อมเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเคลื่อนไหวเพิ่นว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่างเคลื่อนไหวไปคอยให้เฮาใจที่เฮาสงบผมเคยบอกอยู่ว่าจุดศูนย์กลางมันบ่เคยเปลี่ยนแต่ว่าให้เฮาเหมือนใจที่สงบให้ทุกสิ่งทุกอย่างหมุนไปเหมือนทำกงล้อจุดศูนย์กลางมันก็ยังอยู่หม่องเก่าเด้สิ่งที่เคลื่อนไปก็คือสิ่งที่อยู่รอบกายเฮาฉะนั้นแล้วเฮาจึงให้เจ้าของให้นิ่งให้สงบให้เยือกเย็นเพื่อเห็นสิ่งที่อยู่รอบกายเคลื่อนจรไปจรมาวนไปวนมาเกิดดับไปเกิดดับมาเวียนไปเวียนมาเฮาจงสงบให้เห็นสิ่งเหล่านั้นจรมาจรไปให้มันได้นี่คือหน้าที่เฮาจงเฮ็ดใจเจ้าของให้สงบเฮ็ดใจเจ้าของให้ตั้งมั่นเข้าไปสู่ศูนย์กลางของกายของใจเจ้าของแต่เฮาสิได้เห็นสิ่งที่กายใจมันเปลี่ยนแปลงเมื่อเห็นกายใจมันเปลี่ยนแปลงแล้วเฮาจะเข้าใจสัจธรรมของคำว่าชีวิตสัจธรรมชีวิตคือหยังเมื่อใดที่เฮาเข้าไปสู่ความเป็นจุดศูนย์กลางของกายจุดศูนย์กลางของใจแล้วเมื่อนั้นเฮาจะเห็นสัจธรรมความจริงของชีวิตว่าทุกสิ่งทุกอย่างบ่เที่ยงแท้แน่นอนแปรเปลี่ยนไปตามกาลตามเวลานี่สิ่งที่เฮาสมควรจะฝึกสิ่งที่เฮาสมควรต้องเฮ็ดสิ่งที่เฮาสมควรต้องทำเพราะว่าพระพุทธเจ้าบอกว่าเฮาเกิดมากูโง่เองเด้ที่จะต้องมาเกิดสุดท้ายปลายทางสิเมื่อยปานใดสิล้าปานใดก็ต้องเฮ็ดเพราะว่าหยังว่าติเฮ็ดเพื่อจะบ่ให้เจ้าของมาเกิดอีกนี่คือหน้าที่ของไทเฮาซุคนที่ต้องเฮ็ดที่ต้องทำที่ต้องดำเนินต่อสืบต่อกันไปมื้อแล้วมื้อเล่าวันแล้ววันเล่าเพิ่นว่าเพื่อหยังเพื่อเป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์อันจีรังยั่งยืนความเหน็ดเหนื่อยทางกายอย่าเอามาเป็นสรณะเพราะว่าตราบใดที่ยังมีกายถ้ายังบ่ถึงมรรคถึงผลมันสิเมื่อยหลายกว่านี้เมื่อใดที่เฮ็ดความเพียรเดินจงกรมนั่งสมาธิถ้ามันเมื่อยถ้ามันล้าแล้วเราเอาสิ่งเหล่านี้มาเป็นข้ออ้างอย่าเพื่อข้ออ้างเพื่อรักษาร่างกายเจ้าของจงบอกมันย้ำเตือนมันว่าอย่าลืมเด้ ถ้าเฮายังเวียนว่ายตายเกิดไปก็ดีเฮาสิทุกข์หลายกว่านี้ อย่าเห็นแก่กินอย่าเห็นแก่นอน อย่าเห็นแก่ความสุขสบาย ให้เห็นแก่ความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจในภายภาคหน้าสืบต่อไป ถ้าเฮายังต้องเวียนว่ายตายเกิดในภพน้อยภพใหญ่นี่ยังอยู่อีกอยู่เนี่ย เฮาก็ต้องทุกข์กว่านี้ทุกข์เพราะเป็นพ่อทุกข์เพราะเป็นแม่ทุกข์เพราะเป็นลูกทุกข์เพราะเป็นคนงานเขาทุกข์เพราะเป็นเจ้านายทุกข์เพราะหาเงินใส่บ่พอทุกข์เพราะพัดทุกข์เพราะพากทุกข์เพราะจากทุกข์เพราะลาทุกข์เพราะโศกทุกข์เพราะเศร้าทุกข์ย้อนอาลัยรำพันมันสิทุกข์หลายกว่านี้ตราบใดที่ยังมรรคผลนิพพานยังบ่ทันได้ปรากฏแก่หัวจิตหัวใจเฮาจงอย่าเอาเหตุผลของความเหนื่อยกายเหตุผลของความเหนื่อยใจมาเป็นข้ออ้าง เพราะครูบาอาจารย์เฮาเพิ่นบอกว่ากว่าจะได้มรรคกว่าจะได้ผลมันต้องฝากตายอืมฝากตายในที่นี้คือจังไดจิตใจบ่เคยกลัวแม้กระทั่งความตายมาเยือนแล้วประสาหยังกับความเจ็บความปวดประสาหยังกับความเมื่อยความล้าประสาหยังกับความง่วงเหาหาวนอนประสาหยังกับความหิวมันต้องข้ามให้ได้มันต้องเฮ็ดให้ได้มันต้องประจักษ์ให้ได้ว่าความหิวมันบ่เที่ยงแท้แน่นอนมันเป็นแบบนี้เนาะความความง่วงนอนดับไปมันมีอาการเป็นแบบนี้เนาะอ่าเห็นสัจธรรมความจริงว่า ความง่วงก็เป็นทุกข์ความหิวก็เป็นทุกข์ความอิ่มก็เป็นทุกข์เมื่อใดที่เราเห็นสิ่งเหล่านี้เป็นของทุกข์แล้วเฮาสิบ่ได้โหยหาเฮาสิบ่ได้ดิ้นหาหม้องหาหม้องนอนดีๆหม้อง อ่าของกินหรูๆแนวกินแซ่บๆเฮาก็สิได้ตัดออกไปเฮาจะได้กลายเป็นผู้อ่าเพิ่นเอิ้นว่าสมถะเฮาจะกลายเป็นผู้สำรวมกายสำรวมใจสำรวมการอยู่การกินสำรวมการไปการมานี่คือหน้าที่ของนักภาวนาที่ต้องเฮ็ดที่ต้องทำที่ก็ต้องลงมือ ให้ปรากฏแก่จิตแก่ใจเจ้าของเพราะว่ากิจอื่นยิ่งกว่านี้ไม่มีอีกแล้วภิกษุบวชเข้ามาคือภิกษุคือบุคคลผู้เห็นภัยในวัฏฏะสงสารเมื่อโกนเกล้าเข้าบวชเข้ามา ก็ต้องศึกษาศึกษาแล้วก็ปฏิบัติปฏิบัติแล้วก็ต้องนำมาถ่ายทอดบอกสอนญาติโยมเพื่อให้ธรรมะยังคงอยู่บนโลกใบนี้นี่คือหน้าที่ของไทเฮาที่จะสืบสานสืบต่อพระพุทธศาสนาเป็นตัวแทนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่ามัววันหนึ่งคืนหนึ่งกินเลือดกินเนื้อพระพุทธเจ้าไปอยู่ อยู่ไปโดยที่บ่เป็นไปเพื่อปฏิบัติขัดเกลาละความโลภความโกรธความหลงละกิเลสตัณหาออกจากหัวจิตหัวใจเจ้าของมันจะกล่าวกล่าวว่าเป็นโมฆะบุรุษเพิ่นว่าจงตั้งใจปฏิบัติตรงจงตั้งใจเฮ็ดตรงตั้งใจทำหน้าที่เจ้าของให้มันเพียบพร้อมพิจารณาความตายอยู่เนืองๆพิจารณาความไม่เที่ยงของรูปกายสังขารของตัวเองอยู่เนืองๆรูปเวทนาสัญญาสังขารเป็นของไม่เที่ยงกายนี้ใจนี้เป็นของไม่เที่ยง ทุกสุขทุกนี้เป็นของไม่เที่ยง ว่าเขาจะได้เป็นเข้าไปสู่กระแสธรรมขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเราหยุดแล้วท่านต่างหากที่ลังไม่หยุด เฮาจงเป็นผู้หยุดสงบนิ่งต่อกิเลสตัณหาต่อแรงบีบคั้นทั้งหลายสิ่งมาบีบคั้นหัวใจเฮาบีบคั้นให้เฮาโลภบีบคั้นให้เฮาโกรธบีบคั้นให้เฮาหลงบีบคั้นให้เฮาสุขบีบคั้นให้เฮาหัวเราะเบิกบานต่อไปเฮาก็สิได้งบสงบกับมัน เฮาจะกลายเป็นผู้หยุดอย่างเที่ยงแท้แน่นอนแล้วเฮาสิกลายเป็นผู้หยุดภพหยุดชาติเมื่อหยุดภพหยุดชาติได้ มรรคผลนิพพานก็ปรากฏแก่ใจเฮานั่นล่ะหน้าที่ของที่เฮาที่ต้องกระทำลงมือ เพิ่นว่าแนวใดเฮาเฮ็ดได้ให้เฮ็ดแต่ตอนนี้ อัตตาหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนบ่มีผู้ใดนำพาให้เฮาทั้งหลายไปสู่สุคติสวงสวรรค์ใดไปสู่มรรคผลนิพพานใดมีแต่ตัวเฮาเนี่ยจะลงมือให้มันปรากฏเอง โดยความเพียรโดยความมุมานะโดยศรัทธาโดยพละห้า ที่เฮาต้องสมควรกระทำให้เกิดขึ้น แก่หัวจิตหัวใจของนักปฏิบัติเพื่อให้เจ้าของได้เข้าใกล้มรรคผลนิพพานเพื่อให้เจ้าของได้เข้าถึงศักยภาพสูงสุดของความเป็นคนในภพนี้ชาตินี้ว่ามันสิจุดจบของศักยภาพสูงสุดของเจ้าของในการทำคุณงามความดีมันจะส่งเฮาไปหยุดอยู่หม้องใดหยุดหยุดอยู่ที่สุคติโลกสวรรค์หยุดอยู่ที่มรรคผลนิพพานหยุดที่โสดาสกทาคาพระอนาคาหรือว่าพระอรหันต์มันสิไปหยุดอยู่หม้องใด ค้นหาศักยภาพสูงสุดตอนที่มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ตอนที่ยังมีธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เลิศผู้ประเสริฐสุดในโลกใบนี้ พากันเพียรพากันมุมานะพากันตั้งใจเฮ็ดพากันตั้งใจทำ วันคืนล่วงไปล่วงไปสิ่งที่น่ากลัวที่สุดของนักปฏิบัติคือมัจจุราชคือความตาย สิ่งที่น่ากลัวที่สุดหายใจเข้าบ่หายใจออกก็ตายแล้ว มัจจุราชที่น่ากลัวสำหรับพวกเฮาคือความตาย ตายไปแล้วมันเป็นเรื่องน่ากลัวบ่บ่บ่แม่นเรื่องน่ากลัวแต่ว่ามันกายตายมันมันสิได้พลัดพรากจากธรรมอันประเสริฐมันสิได้พลัดพรากจากคุณธรรมอันประเสริฐขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ต่างหากคือเรื่องน่ากลัว เพราะชีวิตเป็นของเกิดเกิดแล้วแก่แก่แล้วเจ็บเจ็บแล้วตาย มันบ่แม่นเรื่องที่น่ากลัวแต่ว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดเกิดแล้วมันบ่ได้เกิดมาพ้อพระธรรมบ่ได้เกิดมาพ้อพระสงฆ์บ่ได้เกิดมาพ้อองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เลิศผู้ประเสริฐสุดในโลกใบนี้นี่คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดฉะนั้นแล้วเฮามีพระพุทธเฮามีพระธรรมเฮามีพระสงฆ์เฮามีพ่อแม่ครูบาอาจารย์คอยให้ความเชื่อมั่นมาให้กำลังอกมาให้กำลังใจมาให้ศรัทธามาให้หนทางเพื่อเดินตาม ธรรมขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นไปเพื่อความบ่ทุกข์มันดีมันเลิศมันประเสริฐฉะนั้นแล้วจงตั้งใจเฮ็ดจงตั้งใจทำจงตั้งใจไปปฏิบัติ ก่อนที่เฮาสิละจากโลกนี้ไปเหลือเฮาสิได้กลายเป็นโมฆะบุรุษบุรุษผู้ว่างเปล่าบุรุษผู้บ่ได้อิหยังเลยบุรุษผู้มืดมาแล้วมืดไป เฮาจงแน่นอนว่าเฮามืดมาสักคน เพราะว่าเฮาโง่เด้เฮามืดก็เลยมืดมามืดมามาเกิดมาเกิดเป็นคนแล้วต่อไปเฮาจะเป็นผู้มืดไปขอให้เป็นไปผู้ด้วยธรรมเป็นไปดำรงไปด้วยมรรคดำรงไปด้วยเป็นไปเพื่อมรรคเป็นไปเพื่อผล ในแต่ละมื้อแต่ละเว้นยืนเดินนั่งนอนพูดคิดดื่มทำจงเป็นไปด้วยสติจงเป็นไปด้วยความสำรวมจงเป็นไปด้วยความระวังเมื่อพูดเมื่อกระทำเมื่อกล่าวเมื่อเดินเมื่อนั่งเมื่อนอนเมื่อกินเมื่อดื่ม เฮาจะรู้สึกตัวของอยู่ตลอดว่าเป็นไปเพื่อความสนุกสนานเป็นไปเพื่อความเพลิดเพลินเป็นไปเพื่อความ สุขสบายกายใจของตัวเองเฮาก็มีสติรู้เท่าทันมันอยู่ตลอดเวลานี่คือหน้าที่ของบุคคลผู้เป็นนักบวชนี่เพิ่นว่านักบวชคือบวรบวรคือผู้บ่มบ่มอินทรีย์เจ้าของสำรวมอินทรีย์เจ้าของนั่นล่ะ ได้ขึ้นชื่อว่านักบวชนักบวชบ่แม่นว่าโกนหัวห่มเหลืองบ่แม่นว่าโกนหัวห่มขาวบ่แม่นว่าจะใส่สีนั่นสีนี่นักบวชคือบุคคลผู้บ่มอินทรีย์ ให้รู้จักทุกข์จักโทษ ของอันซี่คือร่างกายอันนี้แล้วมาสำรวมมันบ่ให้ไปก่อทุกข์บ่ให้ไปก่อโทษกับบุคคลอื่น นี่แหละคือแนวทางของนักปฏิบัตินี่คือแนวทางของนักบวชนี่คือแนวทางของผู้ใฝ่ปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์พวกเฮาทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างมาเพื่อแสวงหาสัจธรรมความจริง เฮาทิ้งเฮือนทิ้งซ่านทิ้งพ่อทิ้งแม่ทิ้งลูกทิ้งเมียทิ้งทรัพย์สมบัติมา อืมก็มาเพื่อสิ่งนี้ล่ะมาเพื่อแสดงแสวงหาสัจธรรมความจริงเพื่อเอาสัจธรรมความจริงเหล่านั้น ไปแบ่งไปแจกแก่คนที่เฮาฮักไปแบ่งไปแจกแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย เหมือนพอเฮาเคยไปเฮ็ดมาก่อนอืมนี่คือสิ่งที่เฮาสมควรอย่างยิ่งพอเฮาสละความสุขจากราชสมบัติทิ้งลูกทิ้งเมียทิ้งทุกคนออกมา มาอยู่มานอนกลางดินกินกลางทรายเพื่อแสวงหาสัจธรรมความจริงของชีวิตเพื่อให้เพื่อมันเป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์อืมพอเฮาเฮ็ดให้เป็นแบบพอเฮาเฮ็ดให้เป็นอย่าง อ่าเฮาไปแสวงหาเพื่อความพ้นทุกข์ถูกตราหน้าว่าอ่าทอดทิ้งลูกทอดทิ้งเมียทอดทิ้งครอบครัวมาอ่าเพื่ออ่าถูกตราหน้าว่าเป็นคนที่อ่าบ่มีสัจจะต่อลูกบ่สัจจะต่อเมียบ่มีความฮักบ่มีความแพงต่อลูกต่อเมียเพิ่นทิ้งทรัพย์สมบัติมาทิ้งพ่อทิ้งแม่ทิ้งครอบทิ้งครัวทิ้งปราสาทราชวังทิ้งราษฎรออกมามานอนกลางดินกินกลางทรายเพื่อแสวงหาสัจธรรมความจริงเพื่อจะเอาความ เอ่อเส้นทางแห่งความพ้นทุกข์แห่งเส้นทางแห่งการบ่มาเวียนว่ายตายเกิดกลับไปอนุเคราะห์คนที่เพิ่นฮักกลับไปอนุเคราะห์สรรพสัตว์ทั้งหลายเพื่อให้ได้มีโอกาสเดินตาม เฮาได้พอมีพอแล้วพอเฮ็ดเป็นแบบอย่างนี่คือหนทางที่ดีนี่คือหนทางที่ประเสริฐเมื่อเฮาได้สละความสุขทางกายสุขความสุขทางใจสละเฮือนสละซ่านสละสมบัติมาแล้วจงเฮ็ดหน้าที่ให้มันเต็มที่จงเฮ็ดหน้าที่ให้มันสมบูรณ์เหมือนที่พอเฮาเคยเฮ็ดจงเพียรเจ้าของเพื่อไปอนุเคราะห์สรรพสัตว์ทั้งหลายให้ได้มีโอกาสได้เดินตามทางที่จะ สู่เส้นทางแห่งการบ่มาเวียนว่ายตายเกิด พอเฮาสละแล้วพอเฮาก็เฮ็ดได้เฮาเองเป็นลูกเฮาก็สละแล้วเฮาก็ปฏิบัติให้มันยิ่งๆขึ้นไปเพื่อนำธรรมคำสอนอันนั้นไปแบ่งแจกให้สรรพสัตว์ทั้งหลายได้มีโอกาสได้เข้าถึงสัจธรรมความจริงของชีวิตนี่คือหน้าที่ของนักบวชนี่คือหน้าที่ของไทเฮาที่ต้องมาซอยกันฝ่าฟันบุกเบิกเพื่อให้เจ้าของ ได้เป็นเนื้อนาบุญที่แท้จริงของโลกใบนี้ เนื้อนาบุญของโลกเพิ่นว่าของพวกเฮาทุกคนเพื่อหยังจึงจะเป็นเนื้อนาบุญเพราะว่าเป็นเนื้อนาที่สามารถเฮ็ดให้ใจคนเศร้าเฮ็ดให้ใจคนหมองเฮ็ดให้ใจคนทุกข์ได้หลุดพ้นออกจากสิ่งเหล่านั้นได้เขากำลังทุกข์เขากำลังยากเขากำลัง ลำบาก ถึงเฮาบ่ได้เฮ็ดให้เขาคลายทุกข์ความยากลำบากจนต้องมีอยากมีกินได้ แต่ว่าอย่างน้อยๆเฮาสามารถเอาธรรมะขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปชโลมใจเขาให้เขาได้มีกำลังใจในการดำรงชีวิตสืบต่อไปในหนทางธรรม นี่คือหน้าที่ของไทเฮา เนาะ มื้อนี้บ่ได้เว้านิทานจ้อย เอวัง เอวัง เนาะ สาธุ สาธุ
หากแม่นว่าได้ย้อนเวลาคืนได้ เริ่มต้นใหม่ได้แก้ไขในเรื่องเก่า ความผิดพลาดมันคงบ่เกิดกับโตเฮา คำที่คนเว้าว่าฮู้จั่งซี้คงบ่ได้ว่า แต่เวลานั้นล่ะนะคือความจริง มวลสรรพสิ่งบ่อาจสิย้อนคืนได้ พิจารณาแล้วให้เฮียนรู้ให้เตือนใจ โลกนี้บ่มีไผบ่ผิดพลั้งแต่เกิดมา สุริยาเทิงฟ้าตะเว็นแจ้งส่องทางย่างแยงให้เห็นส่องปองไป คิดนำแต่ความเก่าแล้วมื้อใดเจ้าสิเติบใหญ่ ปล่อยวางสร้างมันไปอย่าแบกไว้ในความคิด คำว่าชีวิตบ่แม่นว่าเกิดมาดนไป ถ้าคิดได้มื้อใดจังมีความหมายขึ้นมา คำว่าชีวิตมันเริ่มจากการสร้างคุณค่า เฮียนรู้จากปัญหาเอาปัญญามาแก้ไข จังเอิ้นคนใดศาสตร์หนึ่ง